พยากรณ์อากาศภาคอีสานวันที่ 24 พฤษภาคม 2567 ลักษณะอากาศทั่วไป มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย และอ่าวไทย มีกำลังค่อนข้างแรงประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณภาคกลางลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากฝนตกหนักโดยฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ในพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำ รวมทั้งระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำภูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬ สกลนคร นครพนมนครราชสีมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียส เรดาร์รายจังหวัดล่าสุดตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัด บึงกาฬหนองบัวลำภูเลยขอนแก่น กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดโคราชอุดรธานี หนองคายนครพนมสกลนครมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานี ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ